จริงฮักน้ำจางเนี่ย หลายๆที่เนี่ยถ้าถ้าได้ยินเรื่องฮักน้ำจาง ก็จะเป็นเรื่อง การปลูกผัก ผักอินทรีย์นะครับ ทำกลุ่มอย่างต่างๆเนี่ยอันนี้จะมีวันนี้จะมีประวุฒินะครับที่ทีมผู้ก่อตั้งถ้าไข่ไข่หู้ลึกๆเลยเนี่ย ถ้าอย่างฮักน้ำจางอยู่มาสิบห้าปีสิบหกปีนะครับ เป็นกลุ่มที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ตอนนี้มีมาตรฐานอยู่ห้าตัวนะครับที่ทำส่วนวันนี้มามีประวุฒินะครับมีผสมมีพิพินนะครับมีน้องมนแล้วก็โยนะครับวันนี้จริงๆเรามาเครือข่ายมาแบ่งปันมามาร่วมเรียนรู้นะครับว่า เราทำเรื่องพวกนี้ไปให้อย่างและในอนาคตเนี่ยเราอยากในส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นอาจจะปลูกบะเก่งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นปลูกเก่งเราก็มาแปรรูปแล้วสร้างสร้างเรื่องของ Product เรื่องผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็สำคัญเนี่ยเกษตรกรเนี่ย เราจะอยู่จะใดเราจะขายได้ก่อ มากที่สุด เรา จะเนี่ยเกษตรไปได้แห่งกี่ปี นะครับ อันนี้ต้องปิ๊กย้อนมาถามแล้วเขาจะเนี่ยใดในส่วนตัวของผมเนี่ยปลูกบะเก่งแต่เขามีเรื่องการเชื่อมโยงการเรื่องการสร้างผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าให้ชุมชนมากที่สุดทุกวันนี้ในกลุ่มฮักน้ำจางเนี่ยเขาอู้เรื่องอย่างว่าฮะ ความสุขก่อนตาย ทุกคนจะใช้ชีวิตจะใดก่อนตายจะทำเกษตรให้ม่วนให้ไปจะใดเนี่ยมันต้องอยู่นี่ไม่ใช่ว่าแค่เอาตัวเงินอย่างเดียวนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยเรื่องของด้วยยุคสมัยเนี่ยถ้าเรามองมาเนี่ยตอนนี้ประเด็นเรื่องการทำเรื่องของสังคมเรื่องชุมชนนะครับมันสำคัญถ้ายิ่งย้อนไปพอ ตอนนี้ อายุเจ็ดแปดสิบมีไข่ทองครับนั่งในนี้กันฮะ อ่าเจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบแต่มันก็จะมีวิธีการที่ยังเฮาปัจจุบันเกษียณแล้วเขาจะจบมาทำเกษตรนะ เฮาก็ยังจะต้องทำต่อไปอยู่แต่เฮาจะทำยังไงให้เกษตรกรสามารถทำไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีผลนะครับอย่างฮักน้ำจางเนี่ยถ้าใครมาอ่านตรงนี้เราทำเรื่องของชุมชนนะครับ ที่โยพยายามทำตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่อง Product ยังแต่ละที่มันจะพูดเรื่อง Product ของเฮาจริงๆ ประเด็นที่ในลำปางที่รู้จักกันหรือว่าในสังคมที่รู้จักกันก็คือเรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องผักเชียงดา อ้าวผักเชียงดาแล้วทำไมบนโต๊ะมีสปะสเปะ อันนี้ก็คือการเชื่อมโยงเครือข่ายอยากให้เข้าใจนะครับว่าการเชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยคือสำคัญเราจะไปจะใดกรอบของเราที่ถูกกรอบบอกว่าจะต้องเอากับของตัวเก่าหรือว่าจะสร้างเนี่ยสุดท้ายเราจะได้แค่ตัวเก่าแต่เราไม่ได้สังคมแค่ปกติเขาจะพูดจักแค่เชียงดาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้ใครได้มาจิ้มเนี่ยทำไมเชียงดาสีเหลืองสีชมพูมันเป็นไปได้ยังไง อันนี้คือการตอบโจทย์เรื่องตลาดซึ่งคนรุ่นนี้จะมาช่วยคนรุ่นนี้เห็นคำว่าการสร้าง Product ให้มันเชื่อมกับตลาดเนี่ยมันจะเป็นอย่างห้อง นะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองของฮักน้ำจางเนี่ยไม่ได้ว่าจะอยู่ตัวเก่านะครับ แต่เราพยายามทำในบริบทของตัวเก่าที่จะเชื่อมไปหาคนอื่น อย่างนี้ก็มีของละฮูเนาะ มีผ้าของป้าป้าบ้านกิวของแม่ทะนะครับ ผ้าของ หลายๆตีที่มารวม เพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้มันเชื่อมโยงกับเครือข่ายทุกอย่าง ทำไมถึงมีแนวคิดนี้ก็คือย้อนไปมองว่าตอนนี้ถ้าเราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยกลุ่มเกษตรในลำปางมีเท่าไหร่ที่เราจะทำงานด้วย มันมีกลุ่มอะไรอย่างแฮมที่หน่วยงานราชการจะไปเนี่ยเราจะต้องเชื่อมพยายามเชื่อมขึ้นไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าฮักน้ำจางทำสิบหกปีสิบห้าปีแล้วจะขายกันตัวเก่าไม่ใช่ นะครับคอนเซปต์แรกสุด วิธีแนวคิดของฮักน้ำจางอย่างปบุตรจะว่าเนี่ยสำคัญคือเขาสร้างอาหาร สร้างสังคมสร้างสุขภาพแล้วสร้างเศรษฐกิจ อันนี้มันจะต้องไป แต่ถ้ารุ่นนี้จะบอกว่าปะลุงปีนี้เนี่ยลุงต้องย่างให้ได้สักประมาณห้าแสนเนอะปลูกผักได้ไหมครับ อาจจะได้แต่อีกขนาดแล้วช่องทางให้ไปไหน มันก็ต้องมีรุ่นที่มาเชื่อมกัน อย่างเนี้ยเขาก็เชื่อมกันออกมา อยากให้เข้าใจว่าจริงๆยินถ้ามีเวลาก็จะอู้นัก ถ้าสนใจนะครับ ไปแอลหาฮักน้ำจางได้นะครับ หรือจะมาที่บูธนี่ก็ได้นะครับ ตีฮั่นตอนนี้เราเป็นเป็นเครือข่ายเรื่องของศูนย์เรียนรู้เรื่องของ พี จี เอส โดย แต่นอกในส่วนตัวน้องเนี่ยมันชื่อว่ากลุ่มฮักลินเป็นลูกหลานนะครับเราพยายามเชื่อมเครือข่ายเรื่องการสร้างโครงสร้างหรือว่าเครือข่ายของเกษตรกรในลำปางเนี่ยให้มันเข้มแข็ง โยงไปถึงเรื่องตลาดไปเลย มาตรฐานอย่างเนี้ยกลุ่มเนี้ยมีมาตรฐานโดยที่พอรอพัฒนาที่ดินหรือว่าเกษตรหรือว่าอะไรมาส่งเสริมกลางน้ำอยู่ที่ไหนปลายน้ำที่ไหน แต่เชื่อว่านั่งอยู่ในนะในตรงเนี้ยซาวคนเนี่ยสามารถจะทำเหมือนกันทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต้องเราต้องเข้าใจ บางคนอาจจะปลูกเก่งแต่แปรรูปบ่เก่ง บางคนแปรรูปเก่งแต่ปลูกบ่เก่ง บางคนทำตลาดเก่ง แต่ปลูกบ่จาง อันนั้นเราต้องเข้าใจแล้วก็เชื่อมเรื่องเครือข่าย น้องเชื่อว่าในอนาคตเครือข่ายของ พี จี เอส เนี่ยจะต้องไปไกลกว่านี้นะครับ แล้วก็แต่เราจะต้องเข้าปิกเข้ามาเข้าใจบริบทของตัวเก่า ว่าตัวเก่าอยู่ตรงไหนศักยภาพอยู่ตรงไหน คนนั่นจะเนี่ยนี่คนนี้อย่างนี้นี่เนี่ยยังไล่มาเนี่ยยังทีมใหม่ๆเนี่ยยังเบิร์ดยังเข้ามาเนี่ย ของไอเอของไอล่างของคือคือทุกอย่างเนี่ยเราค่อยๆไปหาด้วยกัน คนที่ปลูกอย่างของฮักน้ำจางหมูที่ปลูกให้ได้มาตรฐานก็ให้ปลูกอย่างเดียว หมูแต่แปรรูปกับแปรรูปหมูทำตลาดกับตลาด อันนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องโครงสร้างใหม่ นะครับไม่ใช่ว่า เอาคนเดียว โลกสมัยใหม่เนี่ยอย่างน้องว่าเนี่ยอย่างเชียงดายเนี่ยทุกวันนี้ กล้าสั่งมาประมาณอาทิตย์ละตันเรายังสามารถเนี่ยได้เราก็ต้องเชื่อมเครือข่าย แต่จะเชื่อมเครือข่ายได้ไหนก็ต้องมีมาตรฐานเหมือนกันนะครับ ที่พอดอเนี่ยพยายามจะทำเนาะอันนี้เดี๋ยวอูไว้ที่อีก่อน ถ้าใครอย่างอื่นเนี่ยใครใครหู้ใครหันยังมาจิ้มได้นะครับ บนโต๊ะนี่จิ้มได้ซื้อได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปแอลหาห้างน้ำจางก็ได้ครับ หรือถ้ามีอย่างถามประบุตรก็ได้ทำผสมพิพินก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ